สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับสาวนางสาวลาวใต้คนไกลบ้านคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวนางตำบักหุ่งเนาะ คิดอยากกินตำบักหุ่ง มื้อนี้ขาดบักส้มบ่ได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่ากินเผ็ดหลายก็บ่ได้เนาะ ใส่บักพริกลงไปก่อน บักหุ่งเฮาก็ได้ซอยไว้แล้วเนาะพี่น้อง ผักเทียมเนาะ ใส่ผักเทียมลงไป ใส่แป้งนัวเนาะหน่อยหนึ่ง ใส่เกลือลงไปก่อนเนาะหน่อยหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยแป้งนัว ใส่ไปพร้อมบักพริกเลยเนาะ บัดพอเฮาตำบักพริก มันจั่งบ่ฟงใส่ตาพี่น้อง บักพริกแหลกแล้วเนาะ บักพริกแหลกแล้ว โอ้ย สูดออกก่อน ใส่ปลาแดกบัดนี้ ใส่ปลาแดกลงไปก่อน กินอิหยังก็บ่แซ่บคือตำบักหุ่งพี่น้อง แต่ก็กินเผ็ดหลายก็บ่ได้เนาะ เป็นโรคกระเพาะ ตามด้วยน้ำตาลเนาะ ส้มๆ หวานๆ เนาะ ข้อยมักกินแซ่บ ส้มแน่หวานแน่ ซอยบักเด่นลงไปเนาะ บักเด่นนี่ก็สิใส่ละจักสามสี่หน่วยเนาะ อู้ย มีดก็บ่คม กินตำบักหุ่งแล้วก็บ่มีผักกระถอกกระถิน ผักอิหยังหรอกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้คิดอยากเนาะ ก็เลยสิตำไปซั่นแหละ ผักแกล้มบ่มี ใส่บักนาวลงไปบาดนี้ ยั่วบาดนี้ หอมแล้ว หอมแล้ว ซิมก่อนเนาะ ขาดยังวะ ใส่น้ำตาลอีกหน่อยหนึ่ง ใส่บักหุ่งลงไปบาดนี้ ตำเบิด ตำหลายๆ ก็กินผู้เดียวเนาะ สิกินบ่เบิด แล้วแล้วพี่น้อง ตำบักหุ่ง สาวลาวใต้คนไกลบ้านเนาะ ซิม เฮาสิมาซิมเนาะ แซ่บ แซ่บแล้ว แซ่บ กวาดเลย กวาด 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 กวาดเนาะพี่น้อง แล้วแล้วพี่น้อง ตำบักหุ่ง กินผู้เดียว กินอยู่หลังบ้านนี่แหละเนาะ ตำอยู่นอกระเบียงก็กินนอกระเบียงนี่แหละ ผัวบ่อยู่ กินผู้เดียวก็แซ่บคือเก่า ผักแกล้มก็บ่มีดอกพี่น้องเอ้ย มีแต่บักเขือ แซ่บ มีแต่บักเขือกับบักแตงเนาะแกล้ม มีข้าวปุ้นเนาะใส่ กินกับข้าวปุ้น เอาข้าวปุ้นมาแกล้ม คือสิคัก มันบ่มีผักหยังเลย พี่น้องเอ้ย แซ่บ บ่ใส่มือมันก็บ่แซ่บเนาะ ของแก้เผ็ดเฮาเนาะ บักองุ่น องุ่นกับแก้วมังกร บ่ได้กินข้าวมื้อนี้ กินแต่ตำบักหุ่งกับแก้วมังกร กับองุ่น หลาย กินผู้เดียวก็แซ่บจังหนึ่ง กินหลายคนก็แฮ่งแซ่บเนาะ ญาดกันกิน เผ็ด หาใส่ 4-5 เม็ดเด้อพี่น้อง ยังเผ็ด หัวเบยบักแตง เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เหลือแต่น้ำ แซ่บหลาย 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 ข้าวแลงบ่กินเนาะ กินตำบักหุ่ง มากินบักองุ่นต่อเนาะบัดนี้ พวงใหญ่ๆ พี่น้อง องุ่น องุ่น แก้เผ็ดเนาะ แก้เผ็ด แก้เผ็ด โดน หวาน พวกมันออกมาจากตู้เย็น แก้เผ็ดได้ดีเลย เล็ดเอาซะ อ่ะ พวง เอาละพี่น้อง เบิ่งคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้นำแน่เด้อพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ลาไปก่อน สบายดี บ๊ายบาย